นิดบัวแก้วสกลนครภูพานอีกแล้วครับท่านกับน้องดีว่านะจ๊ะตอนนี้มาที่บ้านทะเลนะครับกำลังทำความสะอาดเก็บกวาดกันอยู่นะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด นะจ๊ะ สงกรานต์ปีนี้ปี หกแปด จ้ามาเที่ยวงานสงกรานต์ที่บางสะพาน เรามาดูบรรยากาศกันนะจ๊ะ ขับรถจากกรุงเทพมาที่บางสะพานนะครับออกจากบ้านตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ มาถึงนี่ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วก็กินข้าวในตัวเมือง แล้วก็เข้ามาที่นี่เลยนะครับ บรรยากาศ ยามค่ำคืน ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้พบกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า